ที่301นะครับ ฝ่าบาทโลงศพของพระราชินีถูกยกออกมาแล้วพะยะค่ะ จิวเหลี่ยงเป็นนามแฝงของข้าที่จริงแล้วข้าชื่อจูอูชิน เปิดโลง จะจริงหรือเท็จข้าจะดูให้เห็นด้วยตาของตัวข้าเอง พะยะค่ะ แกรก เอ๊ะ ว่างเปล่า ร่างพระราชินีหายไปไหนแล้ว ตอนนั้นก็บอกว่าฮองเฮาตอนนี้ก็พระราชินีอ๋อตามนี้ก็แล้วกันเขาเขียนมายังไงผมก็เอาไปอย่างนั้นแหละนะจะได้ <laughs> ไม่สับสนนะเพราะมันเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แล้วพวกตำแหน่งอะไรเนี่ย จะเป็นไปได้อย่างไร ใครกันที่กล้าแย่ง <coughs> นั่นอันนี้บอกฮองเฮาอันนี้บอกพระราชินีผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรนะทุกคน ใครที่กล้าบังอาจขโมยร่างของพระฮองเฮาไป ถ้าจับได้จะต้องเฉือนเนื้อออกเป็นชิ้นๆแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าฝ่าบาทอย่าเศร้าพระทัยไปเลยพะยะค่ะ กระหม่อม สารต้าหลี่สืบเรื่องนี้ให้กระจ่างเดี๋ยวนี้เลยพะยะค่ะงั้นผมจะเรียกว่าฮองเฮาแล้วกันนะทุกคน จะได้ไม่สับสนเนาะ แย่แล้วฝ่าบาททรงเสียพระทัย จนเสียสติไปแล้วฝ่าบาทลุ่มหลงในความรักเช่นนี้ข้าซาบซึ้งใจจริงๆเจ้านั่นแหละที่เสียสติฝ่าบาท มิน่าเล่านางถึงเหมือนกันได้เหมือนกันขนาดนั้น ที่แท้นางก็ไม่ได้ตายนี่เองสวรรค์มีตาให้โอกาสเราได้มารู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ประกาศราชโองการของข้าให้ทำการซ่อมแซมตำหนักซาน เจ้าหยางข้าจะจัดพิธีสมรสของข้า หลายวันต่อมา ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปอย่าบอกนะว่าเห็นที่นี่เป็นตำหนักเพียงเซียงนะ เจ้าจะบอกเองไม่ใช่หรือว่ารอให้ตาหายแล้วอยากเห็นข้าเป็นคนแรกไม่ใช่หรือ ในที่สุด ก็เอาผ้านี่ออกไปได้แล้วหรือโอ้ มันดึกแล้วผมง่วงนอนอาจจะ <laughs> ติดขัดเล็กน้อยนะโอเคมาไปต่อในตอนที่302เลยที่302ข้าสัญญาว่าถ้าตาของเจ้าหายแล้วจะได้เห็นหน้าข้าเป็นคนแรก เหลียนเชีย เป็นอย่างไรรูปร่างหน้าตาของข้าหล่อเหลากว่าที่เจ้าคิดไว้หรือไม่ เหตุใดท่านถึงได้ใส่เสื้อคลุมลายมังกรเล่า เทียบกับหน้าข้าแล้วเจ้ามองแค่ชุดข้าเองหรอกหรือ ช่างเถอะเห็นชุดนี้คงรู้แล้วสินะว่าข้าเป็นใครข้ารู้แล้ว ฮี่ฮี่ รู้แล้วยังไม่รีบมา ก้มถวายบังคมพระใต้ <laughs> ฝ่าธนีพระบาทข้าอีก ที่แท้ท่านก็มาจากคณะงิ้วนี่เอง <laughs> ว่าแล้ว นางเอกกูไปแล้วสมอง นี่คณะงิ้วมีเสื้อคลุมมังกรสูงศักดิ์เช่นนี้เชียวหรือ ท่านเป็นฮ่องเต้หรือ ท่านคือฮ่องเต้ ท่านเป็นฮ่องเต้ ใช่แล้วล่ะ ทำไมท่านไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้เล่า ยังไงท่านก็ไม่เอาเปรียบข้า อยู่ที่นี่ข้าก็กินฟรีอยู่ฟรี ไม่มีอะไรต้องเสียหายสักหน่อย ให้ตาข้าบอดไปเลยเถอะ เพราะยังไงก็ไม่มีใครสนใจข้าจะเป็นหรือตายอยู่แล้ว ไปแล้วอย่ากลับมาก็แล้วกัน ให้ตายเถอะ หลายวันมานี้ข้าขัดใจฝ่าบาทไว้เยอะเลย มีหลายหัวก็ไม่เพียงพอให้ตัด ข้าไม่อยากให้เจ้ากดดัน กดดัน ข้ามีอะไรให้ต้องกดดันเล่า เสียแรงที่ก่อนหน้านี้ <laughs> ยังกลัวว่าท่านจะเสียเงินเยอะ ทั้งยังคิดว่าจะช่วยท่านประหยัดค่าใช้จ่าย แม้แต่บ่าวยังไม่กล้าใช้เลย ขอบใจนะ ฝ่าบาทที่แท้พระองค์ก็เป็นฝ่าบาทนี่เอง ฝ่าบาทเพคะ ช่วงนี้หม่อมฉันเงินขาดมือนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้มึงยังจะช่วยมันประหยัดอยู่เลย อันนี้มึงจะมาไถตังค์แล้ว โอ้ย ตายเลย ในเมื่อพระองค์เป็นจักรพรรดิไม่ทราบว่าพอจะมีเงินให้กระหม่อม ให้หม่อมฉันหน่อยได้ไหมเพคะ หม่อมฉันอยากไปเยี่ยมเพื่อนๆที่ตำหนักเพียงเซียงสักหน่อย เจ้าใช้เงินได้ตามใจชอบเลย แต่เจ้าจะไปตำหนักเพียงเซียงไม่ได้ อะไรนะ เพราะว่าข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นฮองเฮา โอเค เจ้าตกลงไหม เอ๋ พี่ชายยังไม่ได้คบหาดูใจกัน ก็จะขอแต่งงานเลยหรือ ทำไมท่านไม่เล่นไปตามบทเล่า โอเค ก็หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ คือผมเริ่ม <laughs> อาจจะไม่ถูกแล้ว เริ่มแบบเสียเซลล์แล้ว ง่วงนอนมากแล้ว ก็พักไว้ข้างใน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ใหม่นะ โอเค บายบายทุกคน